สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ sale Best นะครับ เดี๋ยววันนี้เบสพามาดูนะครับโปรโมชั่นนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับ วันนี้นะครับเราจะจัดโปรโมชั่นเกี่ยวกับรุ่น Pajero Sport GT Plus ครับสีขาวมุกนะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นวันนี้เราจะทำการตกแต่งพิเศษออกมาให้กับคุณลูกค้าฟรีๆเลยครับประจำเดือนกันยายนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้นะครับเราตกแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ แล้วคุณลูกค้าได้อะไรจากคันนี้ไปบ้างนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับเป็นงานพ่นสีชุดแต่งรอบคันให้นะครับ ชุดแต่งแท้ด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีฟรีของเหลวให้อีก 5 ปีนะครับ เข้าศูนย์ไหนก็ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ คันนี้ปกติแล้วนะครับโลโก้ฝากระโปรงหน้าจะเป็นสีขาวล้วนนะครับตามสัญลักษณ์ของรุ่น GT Plus อยู่แล้ว แต่อันนี้เราติดตั้งโลโก้สีดำนะครับของแท้จากโชว์รูมให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ตัวเดียวกับ Elite Edition เลยนะครับ เราเบิกของแท้ติดตั้งให้ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ สีนะครับปกติแล้วด้านหน้านะครับ ตรงนี้กระจังหน้าจะเป็นสีบรอนซ์เงินแต่กับสีโครเมียมนะครับในรุ่น Plus หรือพรีเมียม อันนี้ครับเราจัดโปรโมชั่นให้ครับ ตัวนี้เราทำการงานย้ำนะครับ เป็นงานพ่นสีนะครับ ตัวกระจังหน้าคิ้วหน้าเป็นงานพ่นสีให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับพ่นโดยตรงจากโชว์รูมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะรับประกันต่อเนื่องให้กับคุณลูกค้าอีกนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าเอ้ยถ้าพ่นไปแล้วนะครับ เกิดลอกกอกล่นจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทางโชว์รูมจะรับผิดชอบเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะไม่หมดเท่านั้นนะครับในการติดตั้งด้านหน้านะครับ เรายังมีชุดแต่งนะครับ ติดตั้งให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งสปอร์ต Rider M นะครับ คุณลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการออกแบบมาประมาณไหนนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกว่าติดตั้งชุดแต่ง Rider M เป็น V2 มาพร้อมกับไฟ LED ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับคลิปนะครับให้เป็นสีแดงพ่นแดงนะครับ เราก็จัดให้กับคุณลูกค้าครับออกมาแบบด้านหน้านะครับหล่อๆนะครับ ติดตั้งด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับโลโก้ 2พ่นสีกระจังหน้าคิ้วหน้า แล้วก็ติดตั้งชุดสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้ก็ออกมาหล่อๆด้านหน้าย้ำอีกทีนึงนะครับ อันนี้ติดตั้งให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของรุ่นนี้ดีกว่านะครับ ว่าในชุดแคมเปญโปรโมชั่นประจำเดือนมีอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าอีกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับด้านข้างแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเบสจะไล่จากด้านบนลงล่างให้นะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีนึงนะครับว่างานสีดำที่เห็นตัดกับสีขาวทุกงานทุกชิ้นนะครับ เป็นงานพ่นสีนะครับ ไม่ใช่เป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับ ข้อดีก็คือว่าจะใช้คงทนยาวนานเหมือนสีตัวรถเลยนะครับ อย่างเช่นด้านบนนี้มีงานอะไรที่พ่นสีบ้างหนึ่งเลยครับราวหลังคา 2หลังคาครับ ปกติแล้วตัวนี้เป็นหลังคาสีขาวตัดกับราวหลังคาที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็เสา A นะครับลากยาวจนไปถึงแถว 3 ตัวนี้นะครับเป็นงานพ่นสีให้ทั้งหมดนะครับ ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ งานพ่นสีที่มาเพิ่มเติมครับให้เห็นชัดๆครับหูกระจกนะครับ ขอบกระจกนะครับ ลากยาวถึงแถว3นะครับ มือเปิดนะครับที่เป็นโครเมียมนะครับ อันนี้ก็พ่นสีดำให้นะครับ หมายความว่าด้านข้างครับ ด้านบนลงมาเนี่ยเป็นงานพ่นสีให้ทั้งหมดเลย ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ยังติดตั้งของแต่งนะครับที่เป็นของแต่งแท้ เช่น กันสาดแค่นะครับ เราติดตั้งของแท้ให้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับรถราคาของคุณลูกค้าครับ เราดูแลแม้กระทั่งงานที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ เป็นของแท้คุณภาพสูงให้กับคุณลูกค้าครับ มาพร้อมกับกันรอยมือจากแคฟล่าตัวนี้ก็เป็นตัวของแท้นะครับ อันนี้ก็เพื่อให้กับคุณลูกค้านะเวลาใช้งานจริง มันจำได้ไม่อมน้ำนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับในอนาคตนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าล้อนะครับต้องการเป็น two-tone แบบมาจากโรงงานหรือพ่นดำอย่างเช่นคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นพ่นดำนะครับก็เราจะเอาล้อ two-tone เนี่ยคันนี้อันเดิมเนี่ยแหละไปพ่นสีดำให้นะครับมาพร้อมกับคิ้วล้อและก็กาบข้างครับชุดแต่งของเรานะครับที่คุณลูกค้าเห็นนะครับเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ชุดแต่งปกติแค่ว่ามีสเกิร์ตหน้าหลังไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นชุดแต่งแบบเต็มคันเลยเนาะก็คือสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วก็คิ้วล้อกาบข้างนะครับพร้อมกับงานพ่นสีเต็มระบบแบบนี้ให้นะครับรับประกันรับผิดชอบต่อเนื่องให้ด้วยนะครับอันนี้ก็แค่ด้านข้างนะครับยังออกมาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่าด้านหลังคันนี้นะฮะมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วเราสามารถเลือกแบบได้หรือเปล่านะครับไปดูกันครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับด้านหลังนะครับด้านหลังก็ยังมีงานพ่นสีที่มาเพิ่มเติมนะครับสปอยเลอร์ครับปกติแล้วจะเป็นสีตัวถังเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ปกติแปลว่าแต่ก่อนเป็นสีขาวมุกอันนี้ก็ทำใหม่นะพ่นสีให้ใหม่เป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับมือเปิดนะฮะปกติแล้วเป็นมือเปิดแบบโครเมียมอันนี้ก็ทำการพ่นสีดำให้นะครับรุ่น GT Plus ฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับจอกลางด้วยนะครับจอกลางก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ลูกค้าหมดห่วงได้เลยนะครับมีเขาเรียกว่า Entertainment นะครับให้กับน้องๆได้ดูอยู่แล้วนะครับกันรอยฝาท้ายอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับเผื่อว่ามีน้องๆหนูๆนะครับก้าวขึ้นลงเนาะอันนี้ก็จะได้ไม่ทำลายตัวถังและสีของรถนะครับมาพร้อมกับนี่เลยถาดท้ายนะครับเผื่อว่าใครต้องการวางของนะพวกเป็นน้องเป็นน้ำนะครับก็ช่วยรักษาตรงนี้ได้นะครับรักษาผมได้นะครับชุดแต่งนะครับชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีท่อนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งยอดฮิตนะครับแต่ว่าเราสามารถมีให้ลูกค้าเลือกถึง3แบบนะครับลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งด้านหลังเนี่ยได้ถึง3แบบเลยไม่จำเป็นต้องเลือกแบบตามคลิปก็ได้นะครับเผื่อว่าใครต้องการโปรโมชั่นประจำเดือนกันยายนอยากตกแต่งหล่อๆแบบนี้ก็สามารถบอกขอรูปเพิ่มเติมได้นะว่าเอ้ยด้านหน้ามีแบบเพิ่มเติมไหมด้านหลังมีแบบเพิ่มเติมไหมอันนี้นะครับเดี๋ยวเบสส่งให้ทาง inbox นะครับเพียงแค่ว่าคุณลูกค้านะครับแคปหน้าจอมานะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้แคมเปญนะครับประจำเดือนกันยายนนะครับแล้วก็แจ้งเบสว่าต้องการดาวน์เท่าไหร่ผ่อนกี่ปีนะครับเดี๋ยวผมทำแคมเปญให้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คืองานตกแต่งให้ฟรีแต่ที่รับประกันให้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้าได้ฟรีแน่นอนนะครับแล้วรับประกันคุณภาพมาตลอดนะครับก็คือ1เลยคุณลูกค้าจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองน้ำมันเบรกนะครับฟรีนะครับตลอดอายุเวลา 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับและรถนะครับที่มาส่งมอบเนี่ยทุกคันนะครับเป็นรถเบิกใหม่นะครับไม่ใช่รถค้างสต็อกค้างปีรถ test drive รถเก่ามาหลอกขายแน่นอนนะครับอันนี้ก็รับประกันรับผิดชอบให้ต่อเนื่องนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับอยากได้แคมเปญ GT Plus สีขาวตกแต่งออกมาหล่อๆแบบนี้นะครับก็พิมพ์ 74 นะครับหรือว่า add ไลน์เบสมาได้ตามที่อยู่นี้ได้เลยนะครับตามที่อยู่เบอร์โทรนี้นะครับแล้วก็ทักมาบอกได้เลยนะครับขอแคมเปญหน่อยครับเดี๋ยวเบสจัดให้แน่นอนครับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับในแคมเปญโปรโมชั่นของเดือนกันยายนเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราเอา โปรโมชั่นกันยายนเนี่ยแต่ในรุ่นอื่นๆมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนละสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.